สาวใบเฟิร์น อัญชสา อุทิศตนร่วมภารกิจครูอาสาสอนหนังสือให้เด็กชาวเขาค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่านางเอกสาวที่งานชุกอีกคนหนึ่งของช่องวันสำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์น อัญชสา นางเอกดาวรุ่งที่ฝากผลงานไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกับดักเสน่หา ภูตพิศวาสสายรักสายสวาทรักแรกพบ ซึ่งผลงานของใบเฟิร์นก็มีออกมาให้เราชมกันอย่างไม่ขาดสายค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของงานแล้วไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของเธอก็น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเธอเป็นคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวค่ะ โดยเฉพาะเที่ยวตามธรรมชาติ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่เธอสนใจก็คือ การออกไปเป็นครูอาสาบนดอยสอนหนังสือให้กับเด็กชาวเขา ลักษณะของค่ายอาสานั่นเอง ซึ่งใบเฟิร์นก็ได้มีโอกาสไปเป็นครูอาสาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ปัจจุบันก็ยังทำอยู่ในการเปลี่ยนหมู่บ้านไปเรื่อยๆ ตามโครงการที่จัดขึ้น ซึ่งเป็นการสอนเป็นครูอาสาของสาวใบเฟิร์น เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว เพราะว่าเราจะได้เห็นภาพสวยๆของเธอกับน้องๆค่ะ รวมถึงชาวเขาที่มีรอยยิ้มในแต่ละวันผ่านกิจกรรมที่จัดขึ้น เช่น การเรียนหนังสือ การเล่นเกม การทำกิจกรรมร่วมกับชาวเขาในพื้นที่ และยังได้เห็นภาพวิถีชีวิตในอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอีกด้วยค่ะสำหรับโครงการที่สาวใบเฟิร์นได้เข้าร่วมนั้นต่างก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนๆในวงการหลายต่อหลายคน จะมีบางคนถึงกับเอ่ยปากขอร้องให้สาวใบเฟิร์นว่า ถ้าไปคราวหน้าให้บอกด้วยนะ จะน่ารักและมีความสุขขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สาวแต้วออร่าจับมากค่ะรำบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชลีลาอ่อนช้อย งดงามจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าชีวิตช่วงนี้ดีดีจริงค่ะ ลงตัวไปซะทุกอย่างเลยทั้งในเรื่องงาน รวมไปถึงเรื่องของหัวใจที่กลับมาสีชมพูอีกครั้งสำหรับนางเอกสาวสวยแต้วณฐพรแม้จะมีดราม่าเข้ามาโจมตีบ่อยครั้ง หลังเปิดตัวคบกันกับไฮโซหนุ่มไฮโซประไนพรประภา แต่เธอ no สน no care ค่ะ แถมยังเพิ่งควงหวานใจไปดินเนอร์หวาน ครบรอบ 6 เดือนอีกด้วย และล่าสุดนี้สาวแต้วได้เดินทางไปที่จังหวัดนครพนม เพื่อร่วมพิธีรำบูชา บวงสรวงพญาศรีสัตนคราช หรือว่าแลนด์มาร์คพญานาคศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมตามประเพณีความเชื่อ ซึ่งสาวแต้วก็มีโอกาสในการรำบวงสรวงบูชาพญานาคอยู่หลายครั้งค่ะ เรียกได้ว่ามาทุกปีกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าจะสวยงามลีลาอ่อนช้อยขนาดไหนลองมาชมคลิปกันเลยค่ะ